สวัสดีค่ะถ่ายยัง
อันยองอันยองเป็นไงบ้างคะวันนี้มาทำอะไร
อันยอง วันนี้มางานหนังสือค่ะ มาแต่เช้าเลย
เออ มาแต่เช้าเลยมาช่วยเขาเปิดบูธ
ใช่ แต่ก่อนอื่น ก่อนที่จะทำสิ่งใดเราต้องมีกาแฟก่อนนะคะ <chuckles> ใช
เติมพลังงานวันนี้ตั้งใจจะมาดูอะไรบ้างคะ
่ ส่วนมากหลักๆก็จะเน้นแบบว่าหนังสือเกี่ยวกับ ฆาตกรรม ระทึกขวัญนี
โอเค่ เข้าไปเสริมในกองดอง
เข้ากับหน้าตาไหมอืมเข้าไปในกองดองเพิ่มให้มันรู้จนถึงเพดานไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ไม่เขาบอกว่าอะไรนะเป็นการซื้อเพื่อซื้อความสุข
ใช่
ขอแค่มีไว้ก่อนอ่านไม่อ่านอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่พอเราหันไปเห็นกองดองของเราแล้วก็แบบ โอเคมีความสุขจังเลยอะไรอย่างเงี้ยว่างๆก็แบบว่าเอามาเปิดให้ได้กลิ่นหนังสือ
เออจริงจริงความเปิดได้กลิ่นหนังสือก็คือแบบว่า
โรคจิตไหมอืม <giggles> สุดยอดแล้วอืม
เออโอเคแล้วเดี๋ยวไว้ตามกันไปเข้าไปข้างในกันนะ
ใช่เดี๋ยวตามไปข้างในนะคะ
ทุกปีก็ฮาโลวีนปะ ตามตามตาม มาเที่ยวมาเที่ยว
เย้ๆ
อยากจะเดินเหมือนกับว่าอะไรนะเออเดินทุกล็อกเหมือนเดิมไหม
เททุกเหรอ เอาตรงไหนก่อน
ไม่ใช่
อยากไปไอ้ตรงที่มันเป็นแบบของ handmade ด้วยอะ ที่แบบมันจะมีโต๊ะๆอะ
มีตรงคอง มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
มุมแบบ เขาบอกอะไรอะโต๊ะ โต๊ะก็คือโต๊ะ โซนโต๊ะก็คือโต๊ะใช่เขาพูดอย่างงี้เลย
แบบ full course ค่ะ จะเป็น4เล่ม1,200 บาทกับจะเป็นคำหนึ่งค่ะ1เล่ม350บาท
อืม
ให้เราเขียนแนวที่เราชอบลงไปค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ในแนวนั้นเนี่ยเรามีหนังสือแบบเนี้ยเล่มไหนบ้างจะได้ไม่ซ้ำแล้วถ้าเกิดซ้ำเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ
บอกว่ามิยาคากิโยทาโร่เนี่ยนิยายสืบนักเขียนนิยายสืบสวนสอบสวนชื่อดังในเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
ต้องการที่จะเกษียณอายุตัวเองแล้วคือแบบขอลาออกจากวงการเลยเพราะว่าเหมือนแบบอยากให้เล่มสุดท้ายที่เขาเขียนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สวยงามเขาไม่อยากด้อยค่าคุณภาพงานของเขาลงเขาก็เลยเลือกที่จะว่า เขา เรียกนักเขียนที่เป็นลูกศิษย์ของตัวเองเนี่ยมาสี่คนเพื่อมาแข่งขันการเขียนนิยายเรื่องเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายที่ไปเกี่ยวกับเขาโดยใช้
อืม อืม
setting ทั้งหมดต้องเป็นเรื่องนี้ แล้วตัวเองเนี่ยจะต้องเป็นเหยื่อในคนตายในนั้นด้วย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วคือแบบทุกคนก็ฮือฮามากแบบว่าเฮ้ยจะได้เงินรางวัลมหาศาลทรัพย์สินครึ่งหนึ่งของอาจารย์เลยนะจากการเขียนนิยายเรื่องนี้
อา
แต่พอไปๆมาๆพอมาถึงวันที่นัดเจอกันเนี่ยอาจารย์มิยาคากิโยทาโร่ก็เสียชีวิตลงแล้วด้วยการกินยาฆ่าตัวตาย
ตามมาเรื่องนี้ ของน่ารัก
มันเป็นสมุดแบบสมุดเขียนเหรอคะหรือว่าเป็นสมุดแบบเป็นเรื่องสั้น
ไม่เป็น เรื่องสั้น ด้วยแล้วก็มีขายของด้วยอุ้ยแต่เราไม่เคยเห็นของที่เขาขายนี่วันนี้จะมาซื้อเล่มนี้
อืม อืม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  อ่า เกี่ยวกับอะไรเอ่ย
เป็นแบบเนี่ยค่ะ อ่านแบบ แมวแมว
อุ๊ยงั้นเอาใหม่เลยนะ
วันนี้มาซื้อเล่มนี้เลย
อยู่เริ่มจากผีๆก่อน แล้วก็ค่อยๆมาเหมือนกับว่าค่อยๆมาเล่มอื่นๆมันดูเป็นหนังสือที่มันแบบว่าไม่ค่อยมีในตลาดอะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
หน้าปกสวยมาก
น่ารักเนาะ อืม
สน
How to Solve Your Own Murder อ๋ออะ ไขคดีฆาตกรรมที่สำเร็จตรงทาง Housemaid Secret ใครใครอ่านเล่มหนึ่งภาษาไทยจบแล้วอยากได้เล่มสองมาซื้อที่เอเชียบุ๊กนะ ยังไม่มีแปลภาษาไทยเพิ่ม
ใช
หรือว่าจะรอก็ได้
่ แต่ก็อยากรอเหมือนกันนะ
แต่ก็ฝึกภาษาไปก็ได้นะก็โอเคอยู่
เล่มเนี้ยคิโนะอะ
อืม
ล่าสุดไปดูมาขาย
อืม อืม
680 บาท
อืม
นี่เหลือเท่านี้ลดอีก 10%
500 โอ้ my god ก็เยอะอยู่นะเยอะอยู่เด้อ
คนนี้
อืม
สมมติคนนี้ก็เลิกกันใช่ไหมแล้วนางเอกก็ต้องหาบ้านอยู่ก็เลยมาอยู่ด้วยกัน
อืม อืม อ่าก็เลยกลายเป็นแบบว่าเออโอเคบุพเพสันนิวาสบุพเพอาละวาสที่มาอยู่ด้วยกัน
เออ เออ อะไรประมาณนั้น
นะ
แต่คือแบบในเรื่องเนี้ยผู้ชายจะออกแนวแบบว่าเป็นหนุ่มแบบอบอุ่นแบบหนูว่า
อืมผมเขียว
เป็นหนุ่มแบบเป็นเหมือนแบบไม่ได้ลุกนางเอกอ่ะ
อืม
เออเพราะสองคนเขาก็เหมือนแบบว่าประมาณว่าช้ำใจมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนมาฮีลใจกันมาอะไรอย่างนี้
อืมอืมอืม อืม love อะ ชอบความรีวิวหนังสือนี้ มันมีหนังสือ airline กระสือ airline ด้วยน่ารักมาก กระสือ ร้านรับซื้อหนังสือ
อืม
มีเหมือนกับไป รับซื้อหนังสือตามร้านเอ้ยตามที่ว่าน่ารับซื้อหนังสือมือสอง เออมีเยอะมากเลย
ส่วนมากการ์ตูน
ใช่การ์ตูนนิยายสูตรเกม เยอะอยู่นะ
แมกกาซีน
เออมีร้านเขาเรียกว่าอะไรนะ Animate Book สวยดีอะ
เดี๋ยวนี้ไม่มี แล้ว ค่ะ
แล้วคือแบบของเก่า ของเก่าของเก่า ร้านเก่าร้านเก่า
ขายพวกการ์ตูน
เด็กเพลส วันพีซ โอ้อิจิบังกุจิ อิจิบังอิจิบังอิจิบัง ฆาตกรรมฆาตกรรมฆาตกรรม ฆาตกรรมฆาตกรรมฆาตกรรม ฆาตกรรมหมดเลยเหรอะค่ะสำหรับอันเนี้ย
สวยความสวย แต่ทำแบบทำปกแบบน่ารักมาก
อืมฆาตกรโหดขนาดนั้นคือลูกฉันเอง
เนี่ยสวยมาก อ๋อนี่เล่มใหม่เหรอโอ้โหดูดิ
ชอบปกแบบนี้ หนาเตอะ แต่อาจจะอ่านแบบ ได้นะ อะไรคือการหันมามองหน้า อะไรคือ ชอบป้ายบงกชปีนี้มากครับ colorful ขั้นสุด โอ้ my มีบูธมาออกด้วยฮะ น่ารักมากบูธแบบของทำมือสติกเกอร์
อันนี้ 250
จัดเต็ม น่ารัก ที่คั่นหนังสือ น่ารัก มันเป็น clay คุณมันเป็น clay สวยมาก อุ้ยจิ้งจอก สติกเกอร์เล็กๆน่ารักมากเลยฮะ
เนาะ
น่ารั
แบบคนที่ชอบแบบตกแต่งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ก อันนี้คือแบบพลาสติก แบบพลาสติก
อ๋อมี mini canva
มีแบบอันนี้ด้วยอันนี้ชอบอันนี้มากเลย น่ารัก
แต่ขอ